สวัสดีครับ พบกับเรานะครับเช่นเคยครับผม ทางช่องพลาย แสงจันทร์ Channel ครับผม วันนี้ เช้าๆพ่อควานเก็บขยะเสร็จก็พาน้องครับ กินน้ำกินท่าเนาะ เล่นอะไรแรงแค่ไหน ระวังแม่ตีเลยเราให้ให้ ช่วยไล่เยอะเราแกเองไง
เรียนโทษอีกดิ ไปกันกระมังโลกมาจริงอ่ะนี่
ทำขี้โป้ ความสนของน้องครับผม วันนี้พ่อควานจะพามาดูความสนของน้องครับ สุดๆครับผมช่วงนี้ เนาะโตขึ้นทุกวันก็สนขึ้นทุกวันครับ
ถ้าไม่มีกระมังรองไว้เนี่ย แย่ง
อาบน้ำเองเป็นแล้วครับเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวครับพ่นน้ำครับ อ่า อ่า ดะแซงเหรอ ดูความสนของน้องครับผม ดูสิครับ
ถ้าไม่เอากระมังรอง แย่งน้ำ
แตกครับไม่เหลือ ถ้าอย่างนี้แตกครับไม่เหลือ
แตกแล้ว
ดึงออกสิครับคุณแม่ เอออย่าเอาเข้าไปทางในข้างในแตกหมด เนาะ
ลงแตกแล้ว
เห็นไหม
ถ้าไม่ลองก็แย่งมือในมือแม่
สนมากครับผม นะครับตอนเช้าครับผม ไปแล้วครับถึงเก่าเวลาเดิม ไปหมดครับกระมังวันนี้
ไม่ไม่ลองน้ำกินแตกแล้ว
ดอกกี่เฮ้ย เล่นน้ำต่อครับ อ่าพ่นน้ำครับตรงนี้ อาบน้ำเองเป็นด้วยครับผม เรียกแม่ควานครับ เรียกแม่ควานครับ ไปแล้ว ชวนพ่อควานเล่นพ่อควาน สนไหมครับแม่แม่ สนจริงๆเนาะ อ่าเล่นน้ำนะครับ อ่า อ่าเป่า เอาน้ำขึ้นบนหลังสิลูก ดูขาสิครับดู ไหนๆก็แตกแล้วครับให้เล่นเถอะครับ <laughs> แม่ควานเนาะ ถ้าแม่ควานอยู่อย่างนี้ครับไม่กลัวแม่ควานหรอกครับ แม่ควานพูดไม่ค่อยฟังครับผม เต็มที่เลยลูกพี่ น้ำก็ออกหมดแล้วไม่มีเล่นแล้ว สนมากครับผม น้องแสจันเห็นกะละมังไม่ได้ครับ กะละมังเอ่ย หมดหมดหมด เนี่ยเห็นไหมหมดแล้ว นี่แหละคนดื้อ เล่นดีๆไม่ชอบ เหยียบย่ำหมดเลย แตกหมด อ่ะ ไม่มีน้ำเล่นจะทำยังไง เอาดูสิครับ ดูสิครับ สุดๆไหมครับแม่แม่ <laughs> สุดๆจริงๆเนาะ น้องแสงจันทร์นี่สุดๆมากเลยครับ อ่า สนุกไหมครับลูกพี่ โอ้สนุกใหญ่เลยครับผม ให้อาบน้ำเองก็กระมังก็แตกเสียแล้วครับผม ทุกวันพ่อควานให้เล่นไม่ไม่เล่นแรงขนาดนี้ครับผม ไม่กล้าเล่นแรง
กะละมังไว้รองน้ำให้กิน
อ่า
ถ้าไม่รองมันแย่ง สายยางแม่ทีนี้แม่จะโมโห
ลูกน้ำใหญ่เลยครับผม อืมดูครับ แม่แม่ท่านใดครับผม <laughs> อยากมา เนี่ยครับ <laughs> เล่นกับน้องก็มาได้ครับเนี่ย สไลเดอร์ <laughs> ทุบแป้งครับผมทุบแป้งเลยครับเนี่ย มีเสียงด้วยนะครับ น้องกำลังฝึกออกเสียงนะครับผม คันคัน คันใหญ่เลย สงสารเนาะเดี๋ยวพ่อควานจะเอาน้ำฉีดให้หน่อยเนาะสงสารครับผม รอแป๊บนึงนะครับ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เนี่ยพ่อจะฉีดน้ำให้มา ให้เย็นๆหน่อย เย็นไหม สดชื่นไหมลูก จะได้เย็นๆหน่อยลูกอ่ะ อ่ะ อ่ะ อ่ะดูดูดู ยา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  ปากเรา ปากเราเลยครับผม น้ำตกน้ำตก เล่นน้ำตกวันนี้เล่นน้ำตกครับ อ่าพ่อให้เล่นน้ำตกครับ สนุกไหมครับเล่นน้ำตกวันนี้เล่นน้ำตกครับ น้องแสงจันทร์เล่นน้ำตกสนุกมากเลยวันนี้ <laughs> สนุกไหมครับ ทั่วยังลูก สนุกใหญ่เลยครับ พอแล้ว ดูสิครับ ดูความสนของน้องสิครับ พอแล้วลูกพอแล้ว วันนี้ต้องสปาน้องซะหน่อยครับวันนี้ อาบน้ำต้องสปาครับเพื่อให้ผิวได้สวยครับผม เนาะ ผิวน้องจะได้สวยๆครับ ต้องสปาน้องไว้ก่อนครับ หมกไว้ครับผมประมาณบ่ายโมงก็ค่อยล้างออกเนาะ ผิวเขาจะได้ชุ่มชื้นครับเล่นโคลนเนาะ ได้เล่นสปาครับวันนี้สปาน้องซะหน่อยครับ พาน้องเข้าสปาครับวันนี้ สปาน้องแสง ทาครีมซะหน่อยครับ อืมผิวจะได้ดีๆครับ ผิวจะได้ดำๆนะครับแม่แม่อืมเพราะจะได้ไม่ต้องมีขี้ไคลเยอะครับถ้าช้างสปาแบบนี้ครับเหมือนช้างใหญ่เหมือนกันครับถ้า พาพวกผมพาไปเล่นน้ำมูลเงี้ยครับต้องไปสปาโคลนครับต้องเล่นโคลนเยอะๆ ผิวเขาจะได้ชุ่มชื้นครับพอเราไปล้างออกนี่ คือเซลล์ที่ผิวหนังเขาตายน่ะเขาจะหลุดออกนะ แล้วช้างก็จะผิวพรรณก็จะสวยครับ อืมแถวบ้านผมเขาเรียกว่าสปา <laughs> สปาช้างครับผม อาทิตย์หนึ่งเราจะพาไปสปาครั้งหนึ่งครับผมส่วนพวกป้าลำไยอย่างเงี้ยเราก็อยู่บนป่านานๆไม่ได้ครับเพราะผิวเขาจะแห้งครับ ผิวจะแห้งเกรียม คุณป้าทองคำเนาะเออขอโทษขออภัยคุณป้าทองคำครับผม อาทิตย์หนึ่งเราก็เอาไปลงน้ำมูลครับเนี้ยไปสปาโคลนเล่นแต่น้ำเฉยๆไม่ได้ครับมันผิวก็ไม่สวยหรอกครับเราต้องแบบนี้ครับ ต้องให้เล่นโคลนครับหมักไว้ครับสักคืนหนึ่งเนาะสักวันหนึ่งพูดง่ายเช้าเล่นเย็นๆเราก็ขัด มันจะออกง่ายครับเซลล์ที่ตายแล้วก็จะออกทำให้เขาสดชื่นครับผมผิวพรรณก็จะดีครับผม วันนี้น้องแสงจันทร์ก็คุณพ่อก็จะพามาสปาครับเนี่ย ให้น้องสปา <laughs> ทำสปานะครับขัดชีชีวิวันหน่อยครับผมจะได้หล่อๆนะครับ ยังไงครับความสนของน้องครับผม พอจะดึงดูดแม่แม่ เอฟ ซี ได้มั้งไหมครับผม อ่า แสงครับ แสงเอ้ย สนุกไหมลูกหืม น้ำไม่พอบ่เดี๋ยวพอให้อีกนิดนึง โคลนไม่ค่อยเยอะอ่าเดี๋ยวจะให้ให้ทำเป็นโคลนเยอะๆครับให้ให้ให้เขาเล่นโคลนนะครับ มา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 ทางนี้มาทางนี้ เร็วๆเนี่ย หยิบน้ำ ลงมาให้เล่นละเล่นโคลนเลยลูก อืมจะได้ผิวสวยๆหน่อย เล่นโคลนดีกว่าเล่นโคลนดีกว่า เอาเลยลุยเลย ลุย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  ลุยเลยพอละ ลุยเลยครับ นอนลง ยังสงสัยกะละมังอยู่ครับเนี่ย หนูทำแตกทำไม เนาะใครให้หนูทำแตกออกอ่ะพอแล้วไม่ให้เล่นแล้ว อืม เดี๋ยวจะบาดแข้งบาดขาเอา โอเคยัง โอเคครับหิวนมแล้วครับสงสัยจะหิวนมแล้วเนาะ นี่นะครับให้เขาหมกไปอย่างนี้ครับผมเราอย่าเพิ่งล้างออกเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะสปาเองครับไปเรื่อยๆครับเล่นไปเรื่อยๆเนาะ นู่นตอนเย็นๆครับพ่อควานก็จะล้างออกให้ครับผม ประมาณสามโมงเย็นเนาะ ให้ผิวเขาชุ่มชื้นหน่อยครับผมหิวนมแล้ว ก็สำหรับทริปนี้นะครับ ก็ให้ดูความสนของน้องครับผม ความน่ารักความสดใสนะครับ พอที่จะดึงดูดแม่ๆได้ไหมครับผมถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับพบกันใหม่ทริปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายขอบคุณครับ